กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับป้ากำไลครับท่านผู้ชมเนาะ ป้ากำไลนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับท่านผู้ชม ไปเก็บเห็ดลูกโงกครับท่านผู้ชมไปเก็บเห็ดลูกโงกได้หลายแห้งครับผมได้หลายได้เห็ดเต็มกระตาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ตื่นมายามมื้อเช้านี่ไปหาหมอมาครับ ไปหาหมอมา ขับรถไปหาหมอกับสามี ขากลับมาเห็นเต่าใหญ่ลัดทางครับ เต่าตัวบักใหญ่ประมาณห้าหกกิโลนี่แหละครับเต่าตัวนั้นใหญ่แห้งครับ แล้วก็ป้ากำไลเพิ่นก็ยกมือไหว้ครับ ยกมือไหว้เต่าขอโชคขอลาภกับเจ้าที่เจ้าทาง สายตาเหลือบไปเห็นตัวเลขอยู่หางเต่าครับ เป็นตัวเลขสามตัวครับเป็นตัวเลขสามตัวเนาะเห็นล่างๆเพิ่นว่าแต่มั่นใจคักว่าเป็นเลขสามตัวนี่ ไปไสบ่รอดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับป้ากำไลกันครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสีโทสัมภาษณ์ ป้ากำไลครับ สวัสดีครับคุณป้ากำไลสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมโอ้ยฝันว่ายังไงเนาะพูดให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับเผื่อมีตัวเลขเด็ดๆครับ
ก็ ฝันว่าไปเก็บเห็ด
ไปเก็บเห็ด
ไปเก็บเห็ดเอ่อไปเก็บเห็ดบนภูเขา
ครับ
อ่าภูเขาแล้วแต่นี้ มันไม่มีเห็ดอะไรหรอกมันมีเห็ดไอ้เนี่ยรู้จักเห็ดไอ้ที่เป็นดอก เรียกเห็ดละโงกอะนะ
ครับ
ที่เป็นดอกกลมๆอะนะคือสีเหลืองมันจะมีสองชนิดมันมีสีขาวกับสีเหลือง
ครับ ครับ
แต่มันไม่มีสีขาวสีเหลืองเลยมันมีแต่สีแดงเต็มไปหมดเลยอะ
โอ้เห็ดตกงูกสีแดง
จ้าฉันก็ไม่เคยฝันแบบนี้
อืม
สีแดงไปหมดเลยฉันก็เลยตีเป็นเลขง่ายๆก็คือ ฉันฉันว่าฉันเก็บมาแล้วฉันจะเอาไปขายโลละหกร้อยบาท
ครับ
อ่าเนี่ยฉันก็ว่าฉันจะเอาแค่หกศูนย์ศูนย์หกมันไม่มีตัวไหนหรอก
อืมหกศูนย์ศูนย์หกเนาะ
อ่าแล้วก็ถ้าว่ากลัวมันลดมันเพิ่มเหมือนที่ออกที่ฝันกินลาบช้างมันเก้าสามมันออกแปดสามมันอ่ะ
ครับครับโอ้
ก็เพิ่มเป็นหกหนึ่งไป
อืมครับหกหนึ่งเนาะ
อ่าเป็นหกศูนย์หกหนึ่งแล้วก็
ครับครับ
แล้วก็พาแฟนไปหาหมอแฟนไม่สบายพาไปหาหมอ
ครับ
แล้วกลับเกือบ เกือบจะจะจะทุ่มแล้วมันแบบมันมืดแล้วเนาะทางนี้มันมืดไว
ครับ
ก็ไปเจอวิเต่าตัวใหญ่มากเลยก็เลยแฟนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจอดรถก่อนแล้วไปยกมือไหว้ขอเขาเผื่อให้โชค
ครับ
โอ้ใหญ่ประมาณสัก อาจจะหกโลได้ห้าหรือหกโลเนี่ย
โอ้ เต่าใหญ่เนาะ
ก็เลยยกมือไหว้ว่าเออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เออเจ้าที่เจ้าทางลูกก็ยากจนคนแค้นเหลือเกิน
ครับ
ขอให้เห็นบนหลังหลังท่านนะไปยกมือไหว้เสร็จแล้วก็ แกก็ไม่หนีอ่ะตัวใหญ่แกก็ไม่หนีแล้วก็มือไปวาง วางไม่ได้ลูบตรงนั้นเพราะเราไม่มีแป้งเราไปหาหมอมาไม่มีแป้งมีอะไรเรา
ครับ
ก็เอามือไปวางวางดูที่ว่าจะมีอะไรไหม
ครับ
มีสองเก้าแต่ไม่รู้มันจะใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้นะมันมีสองเก้าเฉยๆนี่แหละ
ครับอันนี้ไปหาหมอนี่ก็เรื่องจริงเนาะ
อันนี้เรื่องจริงเต่าก็เรื่องจริงก็เห็นเขาจริงๆไม่ได้ฝันฝันแต่เก็บเห็ดอย่างเดียว
อืม อืมครับครับครับ
จ้ะเมื่อคืนวันพระฝันเก็บเห็ดอย่างเดียวไม่ได้ฝันอะไรก็นะ
ครับ
ก็ตีให้หกศูนย์หกหนึ่งแต่อันนี้เห็นสองเก้าหรือจะเป็นเก้าสองก็ไม่รู้นะ
ครับเห็นอยู่หลังเต่าเนาะ
ก็ลองดูสองเก้าเก้าสองเลยเนี่ย
ครับ
อืมเนี่ยมันฝันเดียวนะแน่ไม่มีฝันถ้าฝันก็ฝันหนเดียวบางทีก็ถ้าฝันอีกก็คืออย่างสมมติวันนี้หวยจะออกเนี่ย ก็ฝัน
ครับ
สมมตินะถ้าถ้าวันถ้าเขาจะแบบจะให้โชคเราจริงๆแต่นี่มันฝันแค่นี้ไง
ครับ ครับ
แต่ว่าดอกแดงแล้วเอ๊ะเห็ดละโงกทำไมดอกแดงแดงแดงยังกับยิ่งกับเลือดอ่ะแต่ก็สวยนะ
ครับ ครับ
อ่าเขาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเขาสวยแล้วเออเดี๋ยวเก็บไปแล้วจะไปขายโลละหกร้อยคงไม่แพงหรอกมั้งคิดในใจนะว่าไปขายโลหกร้อย
ครับ ครับ
พอตื่นมาถามแฟนว่าเอ๊ะเห็ดละโงกพ่อมึงเขาขายโลละเท่าไหร่บอกโลสามร้อยบอกไม่รู้เราฝันเราไปเอาตั้งโลหกร้อยแสดงเราขายแพงก็เลยว่าอย่างนี้นะ
อืม ครับ <chuckles>
ก็เลยหัวเราะกับเขา
ครับ
แต่แน่ฝันแค่นี้แหละ
ฝันแค่นี้เนาะ
จ้า
ในหลังเต่าไม่เห็นเลขสามตัวบ่ครับคุณป้ากำไร
เห็นมันก็จะ มันจะเป็นเลขห้าอะสิ มันเป็นเลขห้าแต่ตอนนี้ว่า มันไม่ค่อยชัดเลขห้า
เลขห้าไม่ค่อยชัดเนาะ
จ้ะไม่ค่อยชัดก็เลยเอาแค่สองเก้าก็พอ
อืม เลขห้าไม่ค่อยชัดเผื่อ เอฟ ซี อยากเล่นสามตัว
อ่า
จะเอาเลขห้าใส่ใส่ข้างหน้าหรือข้างหลังล่ะครับ
ถ้าเลขห้าก็คงจะเป็นข้างหน้านะ
ใส่ข้างหน้าเลขสองเนาะ
อ่าห้าเก้าสอง
ห้าเก้าสองหรือว่าห้าสองเก้า
อ่าห้าสองเก้าเลยแต่ว่าเราคิดว่าสองสองเก้ามันคงไม่ออกจะเป็นเก้าสองซะมากกว่า
อืมครับครับครับเอาเอา
ห้าเก้าสองเพราะในในหลังเต่าสองเก้าแต่ก็เขียนไปสองเก้าด้วย
โอ้ ครับ
เพราะมันไม่แน่ไม่นอน
อืมครับครับครับ
อ่าแล้วก็เขียนว่าห้าสอง ห้าสองเก้าหรือห้าเก้าสองอะไรเนี่ยไปอย่างนั้นเนี่ยแต่ถ้าตัดเล่นสองตัวก็น่าจะเอาเก้าสองสองเก้าหกศูนย์ศูนย์หกแค่นั้นเนี่ย
ครับ อืมครับครับก็ไม่เยอะเนาะไม่หลายหาง
ไม่เยอะไม่เยอะหรอก
อืมครับครับครับ เอ่อ
จ้ะ
ไม่ได้แปลเอากับเห็ดเลขเห็ดเลขอะไรไม่ได้แปลเนาะ
เห็ดมันเป็นวงกลมๆไง ก็
ครับ
หกศูนย์ไง
โอ้หกศูนย์อยู่แล้วหกศูนย์ศูนย์หกเนาะ
จ้ะหกศูนย์ถึงหกแปลอย่างนั้นเพราะเราก็ไม่รู้จะแปลยังไงไง
ถ้า ครับ ครับ ถ้าเพิ่มก็คือ
อืมแล้วก็ เริ่มดอกแดงไงเราคิดว่าดอกแดงมันคงจะแบบเขาคงให้โชคแล้วมั้งเนาะจะที่จะทางสงสารอะไรประมาณนั้นนะ
ครับโอ้ย ก็ถือว่า
เพราะดอกแดงไง
อืมครับครับครับ
เพราะมันจริงๆแล้วดอกดอกมันจะเป็นสีเหลืองใช่ไหมมันเป็นคล้ายๆไข่อะแต่เป็นสีเหลืองกับสีขาวมีสองชนิดนะ
ครับ ครับ
ตามที่เคยเห็นนะ
ครับ
เคยไปเก็บในในชีวิตจริงอยู่เชียงรายไปเก็บประจำแล้วก็ไปหาหน่อไม้คน บ้านๆเราเนาะเราพื้นๆบ้านๆเราก็ไปหาหน่อไม้มาแกง ใส่ใบยะนางใส่แล้วก็ทีเจอเห็ดก็เก็บแล้วอย่างเห็ดที่มันอยู่ในขอนเนี่ยเขาเรียกเห็ดขอนขาวก็เก็บไปเรื่อยๆถ้าเจออะไรก็เอาเห็ดหูหนูหูหนูเอาหมดเนี่ย
ครับ ครับ ที่กินได้เอาหมดเนาะ <chuckles>
จ้าแล้วก็เก็บไปเต็มตะกร้าเลยแต่ไม่เคยขายนะในความจริงไม่เคยขายแล้วเอามาแจกเพื่อน
ครับ
พอเพื่อนเขามีปลามีกุ้งมีหอยเนี่ยเขาก็มาแจกเราแบ่งกันกินอย่างเงี้ย
ครับโอ้ดีดีครับ
จ้าไม่ต้องซื้อต้องขายข้าวเหมือนกันพอปลูกข้าวเราก็ไปเอาแรงเขาไว้เลยเดี๋ยวพอเราลงข้าวเราก็
ดีมากเลย
เขาก็มาช่วยเราแต่ไม่เราไม่มีนาเองหรอกเราเช่าเขา ไร่ละร้อยใช่เช่าก็เก้าไร่ก็เก้าร้อยแต่มันหลายปีมาแล้วตั้งแต่อายุสิบสี่ปีนู่น
ครับ ครับ ขอบคุณครับคุณป้ากำไลเนาะ
จ้า จ้าจ้าจ้าขอให้โชคดีนะทุกๆคนนะขอให้ร่ำให้รวยจริง
ครับ ครับ สาธุ สาธุให้ เอฟซี
จ้าสาธุสาธุ
ร่ำรวยกับป้ากำไลครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณป้ากำไลสวัสดีครับ เนาะครับท่านผู้ชมเนาะป้ากำไลนี่เพิ่นก็ว่าฝันว่าได้เก็บเห็ดครับ เก็บเห็ดลูกโงกดอกแดงจึ่งคืงครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ตื่นมายามมื้อเช้าก็ไปหาหมอครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปกับสามีครับ ขากลับมาเจอเต่าใหญ่ลัดทางครับของจริงครับ เห็นเลขเนาะครับเนาะเห็นเลขอยู่ในกระดองเต่าครับ เดี๋ยวบ่าวแอมมาทงสิจดไว้แคปหน้าจอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับ ไปเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของคุณป้ากำไลเนาะป้ากำไลเนี่ยเพิ่นฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดดอกงูกครับท่านผู้ชม เก็บเห็ดดอกงูกได้หลายได้เต็มกระตาเนาะครับ แปลเป็นตัวเลขให้หกศูนย์หกศูนย์ครับซื้อขึ้นกับเป็นหกหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ หกหนึ่งครับแล้วก็ ไปหาหมออยู่โรงพยาบาลครับ ไปกับสามีขากลับมานี่เห็นเต่าใหญ่ข้ามถนนหนทางมา ยกมือไหว้ขอโชคเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สายตาดีแนมไปเห็นตัวเลขในกระดองเต่า บริเวณหางเต่าครับ เป็นตัวเลขห้าเก้าสองห้าเก้าสอง ตัวเลขห้านี่เป็นตัวล่างๆ แต่ป้ากำไลนี่เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจว่าต้องห้าเก้าสองแท้ๆเพิ่นว่าสองเก้านี่ก็กันๆไว้จักหน่อยเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับ ให้มีโชคใหญ่กับป้ากำไลครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิราท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมโลทงนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับ ไปเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารเด้อครับเด้อท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งก็บ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ